คือลูกเขาอะโดนน้ำร้อนลวกที่เท้า
อืม
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยตอนนั้นน่ะอยู่บนรถ ของโรงเรียน
จ้า
ที่แบบว่ามีการแบบรับส่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอโดนน้ำร้อนลวกอะพอไม่ได้ไปปฐมพยาบาลแบบถูกวิธีแบบทันทีอะ
เบื้องต้นอ่ะ
เออมันก็แผลมันก็ผุพอง
อุ้ย
เสร็จแล้วเนี่ยมันส่งผลให้ลูกเขาเนี่ยก็ต้องแบบเหมือนต้องไปผ่าตัดเนื้อเยื่อ ใช้ค่ารักษาเนี่ยในการใช้จ่ายในการรักษาในการผ่าตัดเนื้อเยื่อเนี่ย80,000
อืม
เริ่มจากน้ำร้อนลวกบนเท้าเขาบอกว่า เนี่ยอยากจะเตือนอุทาหรณ์คนขับรถเนี่ยคือคอยรับส่งเด็กไม่รู้ว่าลูกสาวโดนน้ำร้อนลวกก็เลยพาเด็กไปส่งตามปกติถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งปกติแล้วเด็กคนอื่นเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าแจ้งแล้วแต่ก็ไม่ได้รับความสนใจทางครอบครัวเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการละเลยต่อหน้าที่รับผิดชอบหรือเปล่าเด็กอยู่บนรถรับส่งระหว่างทางกลับบ้านไปโรงเรียนเหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถน้ำร้อนลวกแบบเนี้ยถ้าเกิดคนขับมีหน้าที่ดูแลเด็กระหว่างเดินทางเนี่ยแล้วก็ปฐมพยาบาลได้ทันทีเนี่ย
อืม
เด็กอาจจะไม่ได้เป็นหนักขนาดนี้ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเราค่อย
เรื่องราวคืออะไรรู้ป่ะ
เออ
เออ
เด็กคนเนี้ย ไปซื้อมาม่าคัพ
เออ
อืมแต่มันหล่น
มากิน แล้วมันก็หล่นใส่เท้าตอนขึ้น
อืม
อืม
มาบนรถ
ใช
อืม่
เสร็จปุ๊บก็ไปบอกคนขับ
บอกว่าโดนน้ำร้อนลวก
ว่าน้ำร้อนลวก
อืม
เสร็จปุ๊บคนขับก็ คือด้วยความที่เขาก็เป็นคนขับอะเธอ
มันยังหยุดไม่ได้ในความรู้สึกฉันนะ
คือเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องใหญ่หรือเปล่าก็อาจจะแค่น้ำร้อนหกใส่เท้าหรือเปล่า
เออ อืมก็ขับรถ
อาจจะไม่ได้เห็น
ใจอะโฟกัสไปที่ขับรถในความรู้สึกเรานะ
เออ
ใจอะโฟกัสไปที่ขับรถ
อ่ะหลังจากที่พี่ด้าพูดกับพี่อ๋องพูดเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อเขาบอกครอบครัวเนี่ยก็มีการพยายามเจรจานะให้คนขับรถเนี่ยรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลแต่ก็ได้รับการปฏิเสธและขอจ่ายเพียงแค่
เออ
8,000 บาทเท่านั้น ทั้งนี้ที่เหตุการณ์ที่ผ่านมาเกือบ2เดือนแล้วแผลยังไม่หายดีเลยและก็ยังไม่ได้รับการรักษาใดๆส่วนคนขับรถนั้นไม่ได้เป็นพนักงานประจำของโรงเรียนแต่รับจ้างโดยตรงจากผู้ปกครองให้ดูแลเด็ก
ก็คือเหมือนเป็นรถแบบ
เอกชน
เอกช
ที่รับ
น
เหมือนแบบ
โละเด็กหลายๆ
เอ
เอ
คน
อ
อ
เออ
รับจ้าง
ก็เลยอยากถามความคิดเห็นหน่อยว่า ในกรณีเนี้ย ผู้ปกครองสามารถไปเรียกเก็บกับคนขับรถได้ไหม
เราก็พยายามจะมองเป็นกลาง
อืม
ว่าคนขับรถต้องรับผิดชอบ100%ไหมอย่างนี้ไหม
คือฉันพยายามมองเป็นกลางแล้วสิ่งที่ฉันได้คำตอบมาคือคนขับรถผิดเหรอมองในมุมผู้ปกครองนะ
อ่า
อืม
คนขับคนนี้ไม่ได้เป็นรถโรงเรียนแต่
จ้า
อืม
เป็นคนที่รับเงินไปแล้วก็ทำหน้าที่
ดูแลเด็ก
รับส่ง
เบ็ดเสร็จดูแลส่งเด็กหรือเปล่า
อืม เขาก็เลยไปเรียกรับ
อืม
เข้าใจไหม
เงินไง
เพราะในมุมผู้ปกครองก็เลยมองว่าในเมื่อฉัน
นั่นคือหนึ่งในหน้าที่ความรับผิดชอบนะกับการดูแลความปลอดภัยของเด็กหรือเปล่า
อืม แต่ถ้าเป็นเราอะเราจะไม่ได้เรียกร้องกับคนขับรถ
เราจะไปเรียกร้องใครได้ยังไงอะ
เราก็จะมองว่า
อุบัติเหตุ
เออก็ลูกเราทำหกอะ
แต่ถ้าเกิดผู้ปกครองถามกลับไปว่าเฮ้ยในเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุน้ำร้อนแล้วร้อนลวกขาลูกอะ ไม่ไปส่งโรงพยาบาลหรือไม่รู้จักปฐมพยาบาลเลยเหรอถ้าเกิดผู้ปกครองถามกลับมาไงเราก็เลยอยากรู้ไง
หรือสมมตินะสมมติถ้าเกิดสถานการณ์มันไม่ได้ละเอียดพอสมมติถ้ามาส่งถึงเด็กแล้วบอกผู้ปกครองเลยบอกว่าน้ำร้อนมันลวกนะคะพาไปหาหมอด้วย แต่เขาไม่ได้พานะเพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบส่งเด็กคนอื่นอีก
เด็กหลายคน
อย่างเงี้ยแต่รีบส่งน้องก่อนแล้วก็บอกว่ารีบพาไปหาหมอนะครับน้องโดนน้ำร้อนลวกอย่างเงี้ยเขาผิดไหมเพราะว่าเขาขับรถอะ ถูกป่ะอืม
อืม
เขาเห็นชาวเน็ต มีท่านหนึ่งบอกว่าเท่าที่อ่านคุณแม่บอกน้องซื้อมาม่ากินบนรถแล้วทำหกใส่เท้าตัวเองเรามองว่าแบบเป็นกลางคนขับก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะเขาไม่ได้เป็นคนทำน้ำร้อนหกใส่น้อง ยินดีจ่าย 8,000 ก็คือช่วยสุดๆแล้ว
ในความรู้สึกเราอะเรารู้สึกว่าถ้าจะไปเรียกเก็บจากคนขับรถเลยอะ80,000อะ มันไม่ใช่
ก็เกินเนาะก็เกินเนาะ
ในความรู้สึกเราอะ เขาไม่ได้ทำหกใส่น้อง ถูกป่ะ
เออแต่จริงๆแล้วว่าอีกหนึ่งเรื่องก็คือเราต้องสอนลูกเราด้วยว่าถ้าขึ้นรถอะไรที่มันร้อนๆที่มัน
แล้ว
อยากก
อันตรายอย่าไปกินนะ
เออ
ิ
ใช
ลูก
น
่
มาม่ากาแฟอะไรอย่างเงี้ยเธอบางทีอะเด็กอะมันก็หิวฉันเข้าใจเด็กมันหิวอยู่แล้วแหละมันห้ามยากแต่เราก็ต้องบอกลูกเราว่าเฮ้ยมันอันตรายนะบางทีรถขับกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถูกป่ะ
อืม